แม่สองคันนี้พี่เข้าใจเอามาจอดประกบกันนะฮะนี่ Route สีทองนะ โอ้โหนี่ Dahon Route นะฮะ นี่ เขาเป็น DFSN เนี่ย อะไรเนี่ย Verse นะ Verse Grip นะเทคโนโลยีนะ นี่นะฮะ ของ Dahon นะฮะ นี่ โอ้โหเป็นอลูมิเนียมนะฮะ01ดาเดลี่นะฮะ โอ้ Dahon นี่ Route นะฮะ โอ้โหคันนี้เนี่ยผมบอกว่าพรีเมียมมาก สีทองนะฮะ นี่แต่ว่าขอโทษนะเอามาจอดประกบเลยนะฮะสีดำล้วนเลยนะฮะนี่สีดำสนิทเลยนะฮะใครที่ชอบแบบ ทองทองมาทางนี้เลยนะเนี่ยแต่ใครที่ชอบแบบว่า แบบวินเทจนะ ดำนินนินนินลังกาเลยนะนินสนิทต้องคันนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคันนะ แดงไว้ก่อนอันนั้นไอ้พวกไม้สำหรับคนที่ชอบแบบว่า จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะฮะนี่อันนี้ Route นะ 7 speed นะ Route เนี่ย หลังอานยาวเฟ้ยเลยอะดูดิ จะสูงปานไหนเนี่ย190ได้ไหมเนี่ย โอ้โหนี่หลังอานยาวเฟ้ยเลยนะฮะ สุดๆจริงๆนี่ Route นะฮะคันนี้ Route นะ คันนี้นะสีดำนะ rare item เลยนะ นี่นะแล้วเดี๋ยวเอาสีแดงมาให้ดูนะเดี๋ยวผมเอาสีแดงมาให้ดู นี่ จะถูกจะแพงนะขอดำหรือแดงเหลืองไว้ก่อนนะทองไว้ก่อนก็ยังดีนะ นี่นะ นี่นะฮะ โอ้โหสวยสวยสวยสุดจริงๆ เข้ามาแล้วนะฮะนี่สีแดงนะฮะนี่สำหรับ ใครที่ชอบจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะฮะ นี่ โอ้โหนี่เปรียบมวยกันเลยนะฮะสามสีนะสามกษัตริย์นี่ นะฮะไม่ใช่นาคนะฮะทองอะไรนะทองเงินทองแดงนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสามกษัตริย์ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้แบบสามสีนะโอ้โห เดี๋ยวผมจัดสีเขียวให้อีกสีนะสีเขียวอีกสีหนึ่งสุดยอดเลยจอดอยู่ข้างนอกหน่อยนะสีเขียวนะเดี๋ยวผมเอาสีเขียวมาอีกคันดีกว่านะจะได้เป็นสีกษัตริย์ไปเลยสีเขียวนะสีเขียวใบไม้นะ นะฮะนี่ โอ้โหนี่ สุดๆดำนะฮะดำนินสำหรับคนที่ชอบนะ7 speed นะฮะบอร์ด Dahon Route 7 speed แล้วก็เหลืองทองอลามนะฮะนี่ สวยนะผมขอบอกว่าสวยมาก ได้มาเห็นของจริงนะมาดูของจริงดีกว่านะถ้าเกิดอยากดูชัดๆมาลองขี่นะอันนี้แดงนะฮะ โอ้โหแดง เดี๋ยวผมเอาสีเขียวมานะอีกหนึ่งสี นี่ไง นี่ไง มีทอง มีแดง มีดำนะฮะ แล้วต้องมีเงิน นี่นะฮะ เงินนะ นี่นะฮะ เงินสดๆนะ นี่แล้วเบาะเย็บด้วยนะ เบาะเย็บด้วยนะฮะ Dahon นะ นี่เบาะเย็บเลยนะฮะ เอาละนี่ แต่เงินนี้จะสภาพจะเป็นมือสองหน่อยนะฮะ แต่3คันนี้เนี่ยสภาพกริบๆนะฮะ ก็คือของใหม่เก็บนะ นี่เงินนะฮะ แต่สภาพดีมากนะ ดูรูทนี่ พับแล้วนะ พับให้ดูนะ เดี๋ยวออกให้ดูนะ เดี๋ยวเอาออก นี่ครบนะ แม่เหล็กครบนะ นี่สีเงินนะ สีเงิน อันนี้สีเงินนะ เงิน ต้องมีครบนะฮะ เงินแดง ทองดำ นี่ โอ้โห สวยสุดนะฮะ สวยสุด นี่ เอาไปเลยนะฮะ 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็มนะฮะ ไม่ใช่ครัวคุณต่อยนะฮะ รายการอาหารนะ นี่จักรยานนะ
พระอาทิตย์ขึ้น ดูดิ สวยมากค่ะ ว้าว